ผ้าตัดชุดค่ะ ผ้าตัดชุดนะคะลายแพรวานะคะ อันนี้ลายใหม่ล่าสุดเลยนะคะ คุณลูกค้าขาลายใหม่ล่าสุด สวยๆแบบนี้เลยจ้ะคุณลูกค้าขาพร้อมส่งพร้อมเสิร์ฟจ้า สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆคุณลูกค้าร้านแม่มะลิผ้าไทยทุกท่านเลยนะคะ วันนี้นะคะจัดส่งสินค้านะคะให้กับคุณนะคะ คุณพี่พรพิศมัยนะคะ อยู่อำเภอศรีราชานะคะ จังหวัดชลบุรีนะคะ สั่งซื้อนะคะนี่เลยค่ะ คุณลูกค้าค่ะผ้าตัดชุดค่ะ คุณลูกค้าขาผ้าตัดชุดนะคะ สวยๆแบบนี้เลยนะคะ ถ้าคุณลูกค้าสะดวกโอนนะคะ โอนเพียงแค่ 1,400 บาทเท่านั้นนะคะ คุณลูกค้าค่ะ บริการจัดส่งฟรีนะคะ และที่สำคัญเนาะมีของขวัญของฝากนะคะ เป็นตะกร้าสุดชิคมูลค่า 150 บาทแถมให้ฟรีอีก1ใบนะคะ ก็จะแพ็ครวมไปกับสินค้าเลยนะคะ คุณลูกค้านะ คุณลูกค้ารอรับหน้าบ้านได้เลยนะคะ คุณลูกค้านะ คุณลูกค้าสามารถสั่งซื้อเข้ามาได้เลยนะคะ เหมือนคุณพี่นะคะ คุณพี่พรพิสมัยนะคะ สะดวกโอนเนาะสะดวกโอนก็โอนเพียงแค่ 1,400 บาท โอนเพียงแค่ 1,400 บาท แต่ถ้าเก็บเงินปลายทางหน้าบ้านนะคะ นุ่มขออนุญาตนะคะ 1,490 บาท บริการจัดส่งฟรีนะคะ เก็บเงินปลายทางไม่บวกเพิ่มค่ะ คุณลูกค้าคะขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ สวยๆแบบนี้เลยค่ะ คุณลูกค้าคะผืนนี้สวยลายใหม่ล่าสุดนะคะ คุณลูกค้ารอดูรอชมเลย รอดูรอชมเลยนะคะ ว่านุ่มนะคะจะตัดนะคะ จะตัดนะคะขึ้นหุ่นอีกหนึ่งหุ่นนะคะ คุณลูกค้านะตัดขึ้นอีกหนึ่งหุ่นเนาะเพราะว่าอันนี้ก็จะเป็นลายแพรวาเหมือนกัน อันนี้จะเป็นลายแพรวาสีแดงนะคะ อันนี้จะเป็นรุ่นคลาสสิกนะคะ รุ่นคลาสสิกรุ่นเดิมนะคะ คุณลูกค้าขารุ่นนี้นะคะ ลายแพรวานะคะ ลายใหม่ล่าสุดลายใหม่ล่าสุดคุณลูกค้าขาสวยพรีเมียมมากๆสวยพรีเมียมมากๆนุ่มละมุนสุดๆเลยคุณลูกค้าขาสวยไหม สวยมากเลยนะ คุณลูกค้าจ๋าคุณลูกค้าบอกว่าถ้าสั่งซื้อเฉพาะผ้าผืนได้ไหมผ้าลายนำไปตัดผ้าถุงเนาะคุณลูกค้าขาสั่งได้นะ990 บาท 990 บาท หรือว่านะคะจะสั่งตัดผ้าถุงกับร้านแม่มะลิผ้าไทยของเราก็ได้นะคะ ตัดเป็นผ้าถุงแบบป้ายนะคะ แบบป้ายติดตะขอ หรือว่าจะตัดเป็นผ้าถุงสำเร็จเนาะเป็นผ้าถุงป้ายเปิดติดซิปข้างอะไรเงี้ยค่ะคุณลูกค้าค่ะคุณลูกค้าก็สั่งได้นะจ๊ะเขียนนะคะ เขียนไซส์นะคะ คุณลูกค้าค่ะเขียนไซส์ของคุณลูกค้ามาได้เลย เดี๋ยวนุ่มตัดให้เดี๋ยวนุ่มตัดให้นะคะ คุณลูกค้าขาสวยพรีเมียมแบบนี้สวยพรีเมียมแบบนี้เลยค่ะ คุณลูกค้าขาถ้ารับผ้าตัดชุดด้วยนะคะ ก็จะได้ผ้าตัดเสื้อนะคะสำหรับนำไปตัดเสื้อเนี่ยแบบเหมือนที่นุ่มใส่เลยนะคะ เป็นรุ่นนี้เลยนะคะ เพราะว่านุ่มใส่ประจำซักเครื่องได้สีไม่ตกและที่สำคัญคือรีดง่ายมากๆค่ะ คุณลูกค้าขาสีแดงสีเดียวกับผืนนี้เลยนะคะ ก็จะเป็นเซตเดียวแบบนี้เลยนะคะ อันนี้จะเป็นชุดนะคะ เป็นทรงนะคะ เป็นทรงไทยเรือนต้น ทรงไทยเรือนต้นนะคะ คุณลูกค้าขาหรือว่าคุณลูกค้าบอกว่าสั่งตัดได้ไหม สั่งตัดทั้งชุดแบบนี้นะคะ สั่งตัดชุดทั้งชุดเหมือนคุณหุ่นแบบนี้นะคะ ราคาชุดละ 2,800 บาท ราคาชุดละ 2,800 บาทค่ะ คุณลูกค้าขาสวยๆแบบนี้พร้อมส่งพร้อมเสิร์ฟ สวยๆแบบนี้พร้อมส่งพร้อมเสิร์ฟนะคะ คุณลูกค้าขาคุณลูกค้าชื่นชอบสนใจนะคะ สั่งซื้อเข้ามาได้เลย สั่งซื้อเข้ามาได้เลยนะคะ คุณลูกค้านะ สวยมากๆเลยล่ะ คุณลูกค้าจ๋าสวยมากๆเลย เนื้อผ้าพอดี เนื้อผ้าพอดี ไม่หนามาก ไม่บาง คุณลูกค้าขาพอดีพอดีสวยค่ะ คุณลูกค้านะ คุณลูกค้าชื่นชอบสนใจ คุณลูกค้าชื่นชอบสนใจนะคะ โทรเข้ามาได้เลยนะ 089 041 6008 089 041 6008 ค่ะคุณลูกค้าค่ะคุณลูกค้านะคะ สามารถสั่งซื้อได้ คุณลูกค้าสามารถสั่งซื้อได้เลยคุณลูกค้าค่ะสวยๆแบบนี้พร้อมส่งพร้อมเสิร์ฟสวยๆแบบนี้พร้อมส่งพร้อมเสิร์ฟในราคาสุดพิเศษด้วยนะคุณลูกค้าค่ะหนึ่งนะคะ มี2แบบให้เลือก อยู่ที่คุณลูกค้าสะดวกแบบไหนได้หมดนะคะ คุณลูกค้าขาสะดวกโอนเพียงแค่ 1,400 บาท สะดวกเก็บเงินปลายทาง 1,490 บาท คุณลูกค้าคะอยู่ที่คุณลูกค้าเลยนะ คุณลูกค้าสะดวกแบบไหนนะคะ แจ้งได้เลยทางร้านเรายินดี ทางร้านเรายินดีให้บริการคุณลูกค้าทั่วไทยเลยจ้า และที่สำคัญก็ของขวัญของฝากให้เหมือนเดิม ของขวัญของฝากมีให้เหมือนเดิมนะคะ คุณลูกค้าขามีให้คุณลูกค้าทุกท่านเหมือนเดิมเลยนะคะ และเพิ่มเติมนะคะ คุณลูกค้าขานอกจากนะคะลายแพรวานะคะลายแพรวาไม่ได้มีแต่ลายนี้ ไม่ใช่มีแค่สีนี้สีเดียวคุณลูกค้าขามีหลายสีเดี๋ยวนุ่มจะให้ดูให้ชมนะเดี๋ยวนุ่มมีให้ดูให้ชมนะคะ มีหลายสีด้วยนะ สวยมากๆเลยค่ะ สวยทุกสีเลยขอบอก สวยทุกสีค่ะนี่เลยจากคุณลูกค้าขามีหลายเฉดด้วยมีหลายเฉดด้วยอ่ะเดี๋ยวดูสีนี้ก่อน สีฟ้าราชินีค่ะ คุณลูกค้าขารับสีฟ้าราชินีนะคะสีเขียวค่ะ สีเขียวใบไม้ค่ะ สีแดงจ้านี่ค่ะ สวยๆเลยนะคะ สีแดงค่ะ สีน้ำเงินค่ะ ชื่นชอบนะคะ เฉดสีไหนนะคะ สั่งซื้อได้เลยนะคะ คุณลูกค้าคะสะดวกโอนเพียงแค่ 1,400 บาท เก็บเงินปลายทาง 1,490 บาทจ้า สีชมพูบานเย็นค่ะ คุณลูกค้าจ๋าสีชมพูบานเย็นค่ะ สีฟ้าน้ำทะเลค่ะ สีเหลืองทองค่ะ สีเหลืองทองนะคะ สีเหลืองทองนะ นี่จ้ะแล้วก็ไปด้วยสีดำค่ะ คุณลูกค้าค่ะ คุณลูกค้านะคะ ชอบนะคะ ชุดไหนนะคะ คุณลูกค้าแจ้งเข้ามาได้เลย คุณลูกค้าชอบชุดไหน คุณลูกค้าแจ้งเข้ามาได้เลยนะ สวยๆแบบนี้พร้อมส่งพร้อมเสิร์ฟนะคะ คุณลูกค้าขาในราคาสุดพิเศษเพียงพร้อมโอน 1,400 บาทนะคะ เก็บเงินปลายทาง 1,490 บาทค่ะ คุณลูกค้าค่ะสีชมพูบานเย็นจ้ะ สีชมพูบานเย็นสวยๆค่ะ คุณลูกค้าขา 1,490 บาทนะคะ คุณลูกค้านะ ชื่นชอบสนใจสั่งซื้อได้เลย ชื่นชอบสนใจสั่งซื้อได้เลยจ้า สีฟ้าน้ำทะเลค่ะ สีฟ้าน้ำทะเลค่ะ รับสีฟ้าน้ำทะเลนะคะ คุณลูกค้าก็โทรเข้ามาได้เลยนะ 089 041 6008 สีเหลืองทองนะคะเดี๋ยวดูสีเหลืองทอง ค่ะสวยๆคุณลูกค้าจ๋าตัดออกมาแล้วสวยมากเลยนะตัดออกมาแล้วสวยมากเลยนะคะ เพราะว่าคุณลูกค้าสั่งตัดเยอะเลยนะ สีเหลืองทองจ้า รับสีเหลืองทองค่ะ ใช่ไหม <laughs> สีดำจ้า สีดำสวยๆค่ะ ผ้าตัดชุดก็คือได้ทั้งผ้าตัดเสื้อแล้วก็ได้ทั้งผ้าตัดผ้าถุงเลยนะคะ คุณลูกค้าค่ะหรือว่าคุณลูกค้านะจะไปออกแบบดีไซน์แบบว่าทำเป็นเดรสยาวๆก็ได้เลยนะคะ คุณลูกค้านะ สีน้ำเงินค่ะ สั่งซื้อได้เลยนะคะ คุณลูกค้านะ สั่งซื้อได้เลยจ้ะสีน้ำเงินค่ะ รับสีน้ำเงินจ้าผ้าตัดชุดลายไทยลายแพรวาสวยๆค่ะ สีแดงค่ะ สีแดงจ้ะสีแดง <laughs> สีแดงสวยสดใสมากๆ สีแดงสวยสดใสมากๆเลยนะคะ คุณลูกค้านะ สีแดงสวยสดใสมากๆเลยจ้า สวยๆแบบนี้พร้อมเสิร์ฟพร้อมส่ง สวยๆแบบนี้พร้อมเสิร์ฟพร้อมส่งนะคะ คุณลูกค้าคะแบบโอน 1,400 บาท เก็บเงินปลายทาง 1,490 บาทจ้า สีฟ้าราชินีค่ะ สีฟ้าราชินีค่ะ สวยไหม <laughs> นี่ค่ะ คุณลูกค้าค่ะ คุณลูกค้าสามารถสั่งซื้อเข้ามาได้เลยนะจ๊ะ สีเขียวเข้ม สีเขียวใบไม้ค่ะ สีเขียวเข้ม สีเขียวใบไม้ค่ะ คุณลูกค้าค่ะ สีเขียวเข้ม สีเขียวใบไม้ค่ะ รับนะคะ เซตนี้ชุดนี้ค่ะ คุณลูกค้าค่ะ สวยๆแบบนี้เลยนะคะ สีเขียวค่ะ สีเขียวใบไม้สวยๆนะคะ คุณลูกค้านะ ชื่นชอบสนใจนะคะ สั่งซื้อสินค้านะคะ โทรเข้ามาได้เลยค่ะ 0890416008 0890416008 ค่ะ คุณลูกค้าค่ะ สวยๆแบบนี้พร้อมเสิร์ฟพร้อมส่งนะคะ นี่ไงชุดสีแดงที่นุ่มบอกนะคะ ที่เป็นผ้าตัดชุดนะคะ สีแดงก็จะใช้เป็นเซตนี้เลยนะคะตัดออกมาได้สวยแบบนี้เลยนะคะ คุณลูกค้าค่ะ1ชุดสามารถตัดได้เลยนะคะผ้าสำหรับตัดเสื้อเนาะคุณลูกค้าถามว่าถ้าอย่างแบบว่าไซส์ใหญ่ใช่ไหมไซส์ใหญ่ก็ความ อก 46 อก 46 ตัดได้นะคะ แต่ขอเป็นแขน 3 ส่วนแบบนี้ อก 48 ก็ตัดได้แต่ขอเป็นแขน 3 ส่วน เพราะว่าถ้าตัดแขนยาวเนี่ยไม่พอนะคะ คุณลูกค้าค่ะ เพราะว่ามันใช้วงแขนที่ค่อนข้างสูง มันใช้เปลืองผ้าเนาะที่ถ้าความยาว 20 นิ้วหรือ 21 นิ้วนะคะ ขออนุญาตเลยคุณลูกค้าค่ะ ถ้าคุณลูกค้านะคะใส่รอบอก 46 48 ขึ้นไปเนี่ยขออนุญาตถ้า3ผืนเนี่ยจะได้ 2 ตัว ถ้ากรณีแบบว่าเราตัดเป็นเสื้อคู่นะคะ คุณลูกค้าค่ะ แต่ถ้าตัดคนเดียวเนาะคุณลูกค้าต้องสั่งซื้อ 2 ชิ้นเนาะ2ชิ้นแล้วก็ลดให้นะคะ จากปกติเนาะไอ้ที่เป็นผ้าพื้นเนาะที่เป็นผ้าพื้นนะคะ พูดถึงเรื่องผ้าพื้นนะคะ คุณลูกค้าค่ะ490 บาท 2 ผืน 950 บาทค่ะ คุณลูกค้านะ จัดให้จ้าเดี๋ยวจัดเสิร์ฟจัดส่งให้นะคะ คุณลูกค้าค่ะยังไงวันนี้ก็ต้องขอขอบพระคุณนะคะ คุณพี่พรพิสมัยนะคะ อยู่อำเภอศรีราชาจังหวัดชลบุรีจ้านี่เลยค่ะ ก็เดี๋ยวจัดส่งให้แล้วก็พร้อมของขวัญของฝากของแถมนะคะ ให้นะคะ คุณลูกค้านะ ขอบพระคุณมากๆเลยขอบพระคุณคุณลูกค้าทุกท่านมากๆเลยนะคะ จัดส่งฟรีทั่วไทยพื้นที่ห่างไกลอะไรยังไงทางร้านเราไม่ได้บวกเพิ่มทุกกรณีนะคะ คุณลูกค้านะ ขอบพระคุณทุกการสนับสนุน ขอบพระคุณทุกการติดตามนะคะ คุณลูกค้านะมีความสุขมากๆค่ะ คุณลูกค้าจ๋าเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปรีวิวต่อไปนะคะ คุณลูกค้านะคะ รีวิวต่อไปจะเป็นของใครเนาะ <laughs> จะเป็นของคุณลูกค้าหรือเปล่านะคะ คุณลูกค้านะรอดูรอชมได้เลยค่ะ รอดูรอชมได้เลยนะคะ คุณลูกค้าค่ะเดี๋ยวเจอกันใหม่นะจ๊ะพี่ๆจ๋าสวัสดีจ้า